เราต้องมาก่อนฝนนะคะ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะคะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ เออ วันนี้แม่จีก็จะตื่นแต่เช้ามานะคะ เดี๋ยวก็จะไปตลาดอีกรอบนะ เออ ตอนนี้ยังยังตอนนี้เห็นท้องฟ้าสวยแม่จีก็วิ่งออกหลังบ้านแล้วก็มาถามท้องฟ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีอีกลูกหนึ่งคือ อะไรนะ อ่า ชื่อเขาอะชื่อนางฟ้าเหรอ นั่นแหละ นางฟ้าว่างั้นเถอะเอาชื่อเขาน่ะ เออให้มันมาซะหมดเลยนะ เราก็จะได้ไม่ต้องมีอีกแล้วพายุเราก็จะได้ไม่หวาดระแวงเรื่องพายุอีกแล้วทางนี้ ทางนี้หวาดระแวงเรื่องพายุ แต่ถ้าเราทำใจโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเนาะนี่มันมีอะไรที่น่ากลัวหรอก แต่ว่าบางครั้งบางทีมันก็ทำใจ <coughs> ไม่ค่อยได้เนาะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เหอะ บางสิ่งบางอย่างเวลาใหม่ๆอย่างเงี้ย เราก็ทำใจไม่ค่อยได้บางครั้งอะนะแต่นานไปนานไปเราก็ชินกับมันแล้วก็ อืม ชินกับมันปุ๊บเราก็คิด นั่นแหละเราก็คิดซะว่าเออ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรประมาณนี้นะมันก็จะเราก็จะดีขึ้นนะเออ มันทำให้เราอะมีความรู้สึกว่า เออ ดีขึ้น ดีขึ้นในที่นี้คือจิตใจนะคะ จิตใจดีขึ้นเนาะเออจิตใจแม่จีเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลย ไม่ได้คิดเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนคิดมากเรื่องหลายๆอย่างเนาะยังไม่ขึ้นขึ้นหลายหรอก เพราะว่า แต่ก่อนนะคิดหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าไม่คิดเนาะแต่ตอนนี้คิดไปคิดมาก็นั่นแหละ เพราะว่า ก็ได้คำพูดคำจาบางทีเราเป็นผู้ใหญ่ก็จริงนะ แต่ว่าเราอะความคิดของเรานะ เด็กสอนก็มีนะคะ เออ เด็กมาสอนนะ อย่างเช่นลูกเต้า เราก็เรียกเขาสอนก็ฟังเขาหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่ว่าเออ เรารู้ดีรู้จริงไม่ฟังใครหรอกอีมันไม่ได้ มันต้องฟังเขาก่อน เราจะได้สบายใจไปในตัว ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ บอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงมีอยู่นู่นไง <laughs> เดี๋ยวจะลงมาแล้วน้องฟ้านู่นอยู่ข้างบนนู่นวันนี้จะมีอีกลูกสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยลูกที่สาม เพราะว่า เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็มามามาไปหมดแล้วอ่ะเนาะ จริงๆพายุก็มาไม่รู้กี่ลูกกี่ลูกกี่ลูกแล้วอ่ะ พวกเราก็หวาดระแวงแล้วก็กลัว จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ ถ้ามันผ่านพ้นไปแล้วมันก็โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวนะ เออ ต้นข้าวก็ก็สวยสะพรั่งแล้วตอนนี้ เตรียมตัวแล้วเขาก็เตรียมท้องแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยโตขึ้นแต่โอ้ยแต่ว่าเออเดี๋ยวต้องเข้าไปดูนาเจ้าของแล้วล่ะอืม ว่าสวยงามปานใดเนาะ <laughs> อ้าวเสียงเสียงเครื่องบิน เสียงฟ้าร้อง ยังกลัวเลยเอาคิดดู ไม่ว่าจะเสียงฟ้าร้องหรือเสียงเครื่องบินก็ยังกลัวเลย แล้วบางครั้งเสียงเครื่องบินหรือเสียงอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะหวาดระแวง ทั้งๆที่บ้านเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชายแดนหรอก อืม กลัวพายุ กลัวเสียงฟ้าร้อง แต่ว่าตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ อะไรก็ผ่านไปหมดแล้วพายุสองลูกไปแล้วผ่านไปแล้ว อู้แต่วิภานี่ เจ็บซ้ำระกำซวงให้กับเมืองน่านมากมายก่ายกอง ไหนจะอ่าไม่ใช่แต่วิภาหรอก อันที่ผ่านมานะทาง หนูนะทางข้างบนดอยอ่ะ โอ้ลำบากเนาะดินถล่ม อืมแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวก็จะ ลูกชายไปก่อนเดี๋ยวแม่ก็ตามไปเด้อแม่ขอเก็บภาพนิดๆหน่อยๆนะคะลูก มือไม้ก็สั่นจักเป็นอะไรดอก ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงอ่ะมันก็มีอยู่เด้เดี๋ยวก็มาละ เออ หมุนไปหมุนหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวพักพวกก็จะเวียนหัวอีกแล้ว พวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆจะเพิ่งเวียนหัวแม่นะแม่กำลัง ตั้งท่าหลายอย่างอยู่เนี่ย โอ้ย นั่งก็แล้วยืนก็แล้วอยู่เนี่ย เช้าเช้ามาดับแรกนะ เราต้อง เห็นลูกก่อนเออเห็นลายลูกมาแป๊บ ดีใจแล้วแถมแถมแถมออกจากบ้านได้แล้ว อะไรประมาณนี้แหละวันไหนถ้า ถ้าลูกยังไม่ไลน์มาแสดงว่าลูกยังไม่มีคลื่น เขาก็จะบอกสายหน่อยเขาก็จะบอกแม่ไม่ไม่ค่อยมีคลื่นเลยไม่ค่อยมีสัญญาเลย เพราะว่ามันไม่ได้อยู่เหมือนบ้านเราเนาะ อยู่บนภูบนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีคลื่น ไม่มีสัญญาณไม่ใช่คลื่นหรอกอุ้ยพูดเซยเซยเนาะ <laughs> พูดเซยเซย เออคนแก่ก็อย่างนี้แหละสวก็อย่างนี้แหละพูดอะไรก็เฉยเฉย แม่จีก็ไม่มีอะไรนะคะ แม่จีก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะที่มีไม่ให้กับแม่จีนะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมน้องมุ่งมาสมดังมุ่งมาปรารถนานะคะคิดเงินให้เงินเงินเนาะคิดทองให้ได้ทองเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อบายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บายบายเจ้า